เที่ยงนี้แบมออกขายไส้กรอกกับยายจ้า วันนี้มาขายไส้กรอกช่วยยาย 1 วัน พอเที่ยงปุ๊บยายก็จะเข็นรถไส้กรอกมาขายทุกวันแบบนี้เลยค่ะ เข็นคนเดียวทุกวัน วันนี้แบมก็เลยได้มีโอกาสมาช่วยคุณยายเข็นไส้กรอกไปขายกันจ้า คุณยายจะขายไส้กรอกอยู่ที่หน้าโรงงานนะคะ จะขายอยู่จุดนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนี้ก็คือจะเข็นไปที่หน้าหมู่บ้านต่อค่ะ ก็จะขายตรงนั้นยาวๆเลย ระยะทางจากที่ยายอยู่มาถึงหน้าโรงงานก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างแบมเข็นมาช่วยแบมยังรู้สึกเหนื่อยเลย แล้วยายเข็นเองทุกวัน ยายเก่งมากๆเลยค่ะ แถมยังแข็งแรงมากด้วย ยายแกก็อายุเยอะมากแล้วค่ะ ยายบอกว่าสั่งวันละ 500 ถึง 800 ลูกต่อวัน วันหนึ่งก็ได้ 1,000 กว่าค่ะ แบบนี้ก็พอเลี้ยงชีพยายได้ ยายอยู่บ้านกับลูกของยาย แล้วก็ยังมีหลานๆของยายอีกด้วยนะคะ ยายเก่งมากเลยค่ะ สามารถเลี้ยงเด็กๆได้ตั้งหลายคนแน่ วันนี้แป๊บเดียวก็หมดค่ะ เพราะว่าแบมแอบเหมายายด้วย ก็จะเป็นการช่วยคุณยายนะคะ จะได้กลับบ้านเร็วๆ แบมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะคะ สู้ๆต่อไปจ้า วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาช่วยคุณยายขายไส้กรอก 1 วัน